คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟังท่ามีกับผมบาบาสลอนะ วันนี้เรามีเกม Jurassic Kingdom ทุนที่สองร้อยก็จะมาจัดเบ็ดปาบานะ ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่าสิบแปดปี วันนี้ก็ จะเป็นสายล่าเอ่อฟีเจอร์นะเพื่อน ถ้าทุนที่สามร้อยแล้วก็จะซื้อ ฟีเจอร์กันแบบรัวๆนะ แต่วันนี้ตอนตอนนี้ก็ลุ้นให้ถึงก่อน เอ้ย เคมาสิบมาสิบ โอ้โห เออ เอมา ได้อยู่ เอเผาสาม เอ โอ้โห ถ้าเป็นไปได้นี่ขอทีเล็กสักชุดหนึ่ง จัดคูณห้าทีเล็กนะ แตกนอกไปเลย เอาเคมา เฮ้ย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 อีเขียวหน่อยขออีเขียว โอ้โห ขออีเขียวหัวล้นหน่อย เร็วๆ อีเขียวชุดใหญ่เนี่ย โอ้โห อีเขียว มาหน่อยเหอะ โอ้โห ให้ลุ้นแบบ โอ้ไม่ยอมมาเพื่อนๆ ถ้าอีเขียวมานี่รู้เรื่องได้ซื้อฟีเจอร์แน่ เสียดายเลยนะเมื่อกี้ เจมา อ้าวสวย เขียวเขียวเขาหนึ่งโอ้โห จัดไป เพิ่งมานะอีเขียว เอ้ยโอ้โหทีเล็กขาดเผาสามนะ เอาอีเขียวอีกแล้วเผาหนึ่ง โอ้โหอีเขียวแบบ มาอย่างเยอะแต่ไม่เคยจะเข้า A K K K โอ้ อ้าว ไปไม่ค่อยสุดนะ โอ้โหขาดนกเผาสาม เออ คิว ได้อยู่ ต่อไหม ก็เว้าไป รู้สึกว่าชุดใหญ่จะไม่ค่อยลงเลยนะ มาแบบกระปริดกระปลอยนะเพื่อน เออ ต่ออยู่ นก ยังไม่ลงมาแบบจังๆนะ ขอจังๆหน่อย เอ้ย อย่าว่าวเยอะ เฮ้ย เหลือเจ็ดสิบบาทสุดท้าย โอเค ไอเจมาอยู่ เอ อือหือ ไม่ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็น เอ นะ เออ คิวพอหนึ่ง คิวพอสิ เจ สิบ อือหือ โอ้ย รู้สึกว่าชะตากรรมไม่ค่อยจะดีแล้วนะเพื่อนๆ เหลือสามสิบห้าบาทสุดท้ายแล้วเนี่ย เอา scatter ลงมา โอ้โห โอ้โห ลงมาช่วยชีวิต แปดหมุน เอาได้ free spin free spin บวกหนึ่ง นึกว่าจะไม่รอดแล้ว scatter ลงมาช่วยอยู่นะ เอ้ย อย่าว่าเยอะ พี่เสียว ลงมาจางๆหน่อย เอาหน่วง โอ้โห อ่า free spin บวกสอง จ่ายไปคูณหก หนักๆหน่อย โอ้โห ว้าวอย่างเดียวเพื่อนๆ เออ อีเขียว โอ้ย สุดยอด นก อือหือ ดอกแรกก็จัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ขอจังๆ สักหน่อย เฮ้ย อย่าบอกนะจะให้ร้อยกว่าบาทเนี่ย เอาดิ คิว คิว คิวเผาสอง คิวเผาสองหน่อย อู้สวย คิว โอ้โห แตกดอกที่สองนะ จัดไปสองร้อยหกสิบเอ็ดบาท free spin มาอีกสองหมุน เอานี้ มีลุ้น มีลุ้นอยู่ เออ เฮ้ย สวย มีลุ้นแตกอยู่นะอีกสองหมุนคูณสิบสองละจังหวะนี้ เอา เอา อาจารย์ไปดี แตกพันหรือเปล่าโอ้โหโคตรจัง บวกยาป่ะวันนี้ เกือบไม่รอด พลิกจนได้ยาวไป จัดไปสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะ ก็ได้ free spin มาอีกสองหมุนโคตรจังคูณสิบห้าเอ้ย คูณสิบสามแล้วนะ ขอแตกพัน ขอแตกพันหน่อยโอ้โห คูณสิบห้า โอ้โหว้าวโอ้ก็ได้ free spin มาเรื่อยๆอยู่ คูณสิบหก เออเคเท่าหนึ่ง โอ้โห ไม่ถึงละ เฮ้ยเออโอ้โห ดอกนี้รู้เรื่อง โคตรจัง อย่างสู้นะเพื่อนๆ ก็แตกไปที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทเลยนะดอกนี้ โอ้โห แตกไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาท อย่างสู้จากสามสิบห้าบาทขึ้นมาแตกพัน ก็ให้มันรู้ไปดิว่าใครจัง โอเควันนี้ก็บวกไปที่ หนึ่งพันสามร้อย ไม่ใช่ดิ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเลยนะเพื่อนๆกำไรของเรานี้ โอ้โหโคตรพลิก เข้าดอกสุดท้ายแตกพันแบบยับยับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ